เทรนเนอร์แล้วก็ทีมงานนะครับคุณเอสิทธิ์มนชัยครับ ที่ไปถอดมงคลให้กับทางด้านอาบูซามี่ครับจากฝรั่งเศส ส่วนด้านมุมแดงครับคุณชัดชัยหรบันครับ นี่คือหัวหน้าค่ายมวยชอชัดชัยครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านเหยี่ยวดำ
อาบูนี่หน้าตาเด็กเด็กผู้จริงครับหน้าใสวัยละอ่อนเลยครับวัยสิบเจ็ดปี แต่ดู เกมการชกนี่ถ้าเกิดบอกว่ามาจากสิบมนชัยนี่การันตีความโหดได้แน่นอนครับ
เทียบหน้าท่านผู้ชมครับอายุนะสิบเจ็ดปีเท่ากันนะครับคู่นี้ เอาละครับเปิดฉากมานวดลำตัวก่อนครับทางด้านอาบู
เอาละครับ บอกแล้วครับหน้าตาอ่อนๆครับแต่ลีลาการชกนี่ดุดันเหลือเกินครับอาบูครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแทงซ้ายเข้าไป
เหยี่ยวดำเจอแบบนี้ก็ประมาทไม่ได้ครับจะไปตั้งรับรอจังหวะสองดูครับแกมาแต่ละทีน่ากลัวครับเอาละครับพยายามจะบวกเลยครับทางด้านเหยี่ยวดำ
นี่ครับซ้ายหนักๆซ้ายตั้งแถบจากอาบูครับเหยี่ยวดำยังคืนไม่ค่อยได้อาบูโฉบเล่นงานเข้าไปก่อนดันแทงซ้ายมา
เอาละครับหวือหวาพอสมควรครับการปล่อยตัวออกมายกแรกของธนาบูแล้วเป็นมวยซ้ายด้วยครับ ขยับเข้ามาขยับนี่ครับเร็วครับ กระโดดเข้ามาปักด้วยศอกเอาดื้อๆครับ
โฉบไปโฉบมาอ้าวแล้วครับเก๋าเกมครับซ้ายทีขวาทีโอ้ลูกนี้ไปโดนกระจับครับโอ้ยกระโดดขับไล่ความจุกเสียดครับอาบู ไม่ว่ากันครับเริ่มต้นกันใหม่
ก็เรื่องจิตวิทยาครับ เล่นไปที่ฐานล่างครับทางด้านเจ้าเหยี่ยวดำ อาบูนั้นไม่รู้ว่าถนัดข้างไหนแน่ครับซ้ายหรือขวาครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ
ดันมาแทงซ้ายต่อครับทีขวาเหยี่ยวดำเกี่ยวแล้วหาจังหวะวางแข้งขวาคืน ครับเหยี่ยวดำตอนนี้จะถอยไม่ได้นะครับตามมาด้วยฮุกซ้ายโต้มา
<laughs> นี่ครับพอทางด้านเหยี่ยวดำได้ทีได้จังหวะครับอาบูก็มีหน้าถอดสีเหมือนกันครับ
เอาละครับอาบู แทงเตะซ้ายมาครับอาบูสาดซ้ายยาวๆเติมเข้าไปครับ เหยี่ยวดำยังใจเย็น นี่ครับยังไม่ชัวร์ยังไม่ออกครับเหยี่ยวดำเอาเตะขวามาได้มาหนึ่งมาครับด้านเหยี่ยวดำ
ซ้ายกระแทกขู่ครับ นี่ครับ ขยับเข้ามามีจังหวะลอดจังหวะหลอกครับทางด้านเจ้าเหยี่ยวดำครับ
อาบูไม่สนใจครับพยายามเดินเข้าหาเหยี่ยวดำตบด้วยฮุกซ้ายแม่ รอตั้งหลักก่อนครับอาบูคิดได้ก็เดินหน้าแทงซ้ายต่อยซ้ายตาม
มาครับแล้วเหยี่ยวดำก็โต้ไปที่บริเวณพับในเปลี่ยนการ์ดอีกแล้วครับ เอาให้คู่ต่อสู้นั้นเดาทางไม่ถูกไปเลยครับเอาครับวนออกมาแล้ววางด้วยขวาจากทางด้านเหยี่ยวดำ
อาบูมัวแต่เปลี่ยนการครับโดนเหยี่ยวดำเตะขวามาอาบูต่อยหนึ่งสองได้เอาละครับได้มาเป็นชุดครับอาบู
นี่แหละครับถีบดักเอาไว้อีกที Yieowdam พยายามจะยกมาแล้วขวาอับนี่แหละครับ เหลี่ยมตัวครับ จับได้เนี่ยทางด้านอาบูก็รีบถอนออกมาก่อนครับ
ถือว่าลูกรอลูกชนไม่ธรรมดาครับอาบูต่อยหนึ่งสองตวัดด้วยฮุกขวาครับ Yieowdam เดินหน้าลุยต่ออาบูสับศอกขวา
แต่ก็ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ตัวจริงของแม็กซ์มวยไทยจะทราบดีว่า Yieowdam เนี่ยยกแรกก็เป็นประเภทพ่อบุญรับครับ จะแรงเนี่ยต้องไปแรงตอนปลายครับ
ครับเป็นมวยที่กินระยะท้ายๆได้ดีครับ Yieowdam ต้นต้นเครื่องร้อนช้านิดนึงครับ
ที่สำคัญเนี่ยแหละครับสรีระรูปร่างเสียเปรียบครับในเรื่องส่วนสูง ทำให้การเข้าทำของตัวเองนั้นลำบากครับเหยี่ยวดำว่าการจะเหวี่ยงด้วยขวาก็หมดยกแรกครับ
Max มวยไทย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยกแรกนั้นวูบวาบหวือหวาพอสมควรครับทางด้านอาบู นักชกจากฝรั่งเศสจากค่ายมวยสิทธิ์มนชัยครับแต่ว่า ก็นี่แหละครับ Yieowdam ประเภทอาศัยความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวครับ รอจังหวะคืนแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนกันครับ จังหวะเหวี่ยงหมัดของทางด้าน Yieowdam กะเอาให้คอหลุดแล้วครับแต่ก็ยังไม่แม่นครับ ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้เดินทางมาถึงยกที่สอง เกมระหว่างทางด้าน Yieowdam Chor Chatchai กับ Abou Salmi ครับจากฝรั่งเศส
เรียกว่ายังลุ้นกันระทึกครับ อะไรก็เป็นไปได้ อ่าครับยกที่สองเริ่มต้นขึ้นมาครับ หลักๆกลางเวทีมาเอาเสียงหมัดไปก่อนครับอาบูยังไม่เข้าเป้าครับเตะซ้ายขึ้นมาได้มาหนึ่งดอกทีบขวาตาม
สปีดค่อนข้างเร็วครับท่านผู้ชมครับจังหวะออกอาวุธนี่ครับฮุกซ้ายของทางด้าน Yieowdam ปักด้วยศอกแล้วเติมด้วยหมัดชุดครับ เร็วจริงๆครับ ถ้าคิดนานคิดช้าเนี่ย ไปทางด้านอาบูเนี่ยครับที่ชิงจังหวะได้ก่อนนะครับขวาจากทางด้าน Yieowdam ก็เริ่มจะเติมสปีดของตัวเองไปแล้วนะครับ
แต่มาหนึ่งดอกครับแข้งขวาแข้งนั้น Yieowdam อาบูก็เลาะเล็มไปเลยครับถีบขวามาสปริงข้อเท้ายังดีเอา Yieowdam ต่อยซ้ายต่อยขวาอาบูพยายามต่อยสามขามันเอาคืนครับ ล็อกล่างจาก Yieowdam ล็อกอย่างเดียวไม่ตีกรรมการรีบแยกครับ
เรียกว่าเกลือจิ้มเกลือครับ แข้งมาหมัดมาก็คืนด้วยแข้งด้วยหมัดครับเอาละครับเสียบขวาจากทางด้าน Yieowdam บ้างครับ พยายามจะไล่ตอนตบสายทุบนี่นะครับมาของหนักก็มีครับทางด้าน Yieowdam
เครื่องเริ่มร้อนครับ Yieowdam เริ่มเล่นเกมขึ้นมาครับอาบูว่ายังไงซ้ายคอยดันคอยขวางเอาไว้ครับเปลี่ยนการมาเป็นมวยซ้ายเอาแล้วครับแม่ เป็นมวยชกยากครับทางด้านอาบู
มาอีกครั้งนี่ครับรวบเลยครับ ถีบแล้วหลุดครับทางด้านอาบู Yieowdam เดินมาโดนซ้ายสกัดครับ พยายามจะเตะเบรกเกมเอาไว้ครับเอาละครับแล้ววงใน Yieowdam ตีหน้าขาครับ โอ้โหใจเย็นแล้วบอกว่าใจเย็นเหลือเกินครับ ตีเข้าไปหน้าขาก็ไม่เล่นลำตัวครับเอาละครับทุบลำตัวอีกครั้งครับทางด้าน Yieowdam
เดินหน้าลงไปต่อเอาแล้วครับอาบูนี่มีต่อยหนึ่งสองถีบขวามาซ้ายตามโอ้ดูดันแทงซ้ายใช้ได้ครับทางด้านอาบูครับซ้ายทั้งแถบครับ
โอ้หมัดชุดค่อนข้างเร็วท่านผู้ชมแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยมีน้ำหนักทำให้เหยี่ยวดำในการทนได้ครับและรัดเอาไว้ตีไม่ตีไม่ตีอีกแล้วครับปล่อยโอกาสทองหลุดลอยไปอีกครั้งครับทางด้านเหยี่ยวดำ
อุตส่าห์รัดได้แต่ไม่ตีก็ปราบประโยชน์ครับเหยี่ยวดำเอาเตะขวาได้มาหนึ่งดอกเตะขวาเสร็จเดินหน้าลุยต่อครับเหยี่ยวดำ
เอาละครับ กระชากอ้าไปเสียหลักซะเองครับอาบู นี่นะครับ ตัดสินใจพลาดครับ เหยี่ยวดำเดินหน้าต่อแม่ อะไรครับ ฮุกซ้ายจากเหยี่ยวดำ พยายามจะเกี่ยวมาไม่ได้ครับไล่ก็ปักด้วยศอก โอ้นี่ครับเดินอย่างใจเย็นครับและเล็มไปเรื่อยครับทางด้านเจ้าเหยี่ยวดำ
นะครับเหยี่ยวดำรัดล่างมาก็ยังไม่ตีครับแม่ใจเย็นเลยกันครับเหยี่ยวดำเดือดเย็นเกินไปหรือเปล่าครับเอาละครับต่อยขวาได้ บาบูทางนั้นอาบูหาจังหวะต่อยได้ขึ้นมาครับเอายังคงบีบหัวใจครับ
ขยับอีกทีสับด้วยซ้ายครับ แม่แล้วตอนนี้กรรมการเบรกเกมเลยครับ เตือนไปที่ทางด้านอาบูครับ โอ้โหถอยหลังเป็นพลวันแบบนี้นี่ครับแล้วเป็นทางด้านเหยี่ยวดำครับหักทิ้งลงไป โอ้ค่อยๆมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าแบบมาแบบสมบูรณ์แบบครับ นะครับจับอีกที่อาบูตีด้วยซ้ายพยายามจะหักเจอเสียบขวาครับโอ้โหแล้วหมดยกที่สองครับ
Max Muay Thai.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่สามครับ ของรายการระหว่างไทยกับฝรั่งเศส แรงในช่วงต้นจริงๆครับสำหรับทางด้านอาบู แต่พอเจอความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวของทางด้านเหยี่ยวดำครับ เดินแบบชนิดที่ละเอียดละอ่อนละเมียดละไม กะตอนแบบว่าละมุนละม่อมเลยครับ ก็ทำได้ในช่วงท้ายเกมยกที่สองครับมาได้น้ำได้เนื้อพอสมควรแล้วทำเอาทางด้านอาบูเนี่ยแผ่วเอาละครับเปิดฉากออกมา มาเจออาบูไล่สาวหมัดชุดมาอีกแล้วนะครับ
เปิดเกมมาพยายามเติมหมัดครับอาบูเอาละครับต่อยซ้ายต่อยขวาทีเบรกเกมเอาไว้ยกนี้เล่นเกมไปก่อนครับอาบู
น่าจะแรงต้นน้ำเหมือนก่อนหรือเปล่าครับ นี่ครับถีบด้วยขวาเร่งมาแบบนี้นี่เลยครับ มาทนได้อยู่แล้วครับพี่ศรีคนนี้ครับทางด้านเหยี่ยวดำ
นี่แหละครับเหยี่ยวดำนี่ทนตอนนี้ต้องเร่งเดินมาบ้างครับสับศอกขวาครับผลักออก อาบูก็แม่ฉาบฉวยครับหนึ่งสองตามซ้ายลูกนี้พลาดเป้านิดเดียว
อะไรครับพยายามจะเสียบเข้ามา เหยี่ยวดำพยายามจะสกรูแล้วนี่แหละครับมาถอดออกมาแล้วสับด้วยซ้ายครับเอา แต่ว่าจังหวะที่เด็ดที่ขาดจังหวะบวกเนี่ยต้องระมัดระวังครับ
ต่อครับทางด้านเหยี่ยวดำอาบูหันมาพี่เลี้ยงครับเอายังไงดีอ้าวขวามาโอ้ลูกนี้น้ำกระจายครับทางด้านเหยี่ยวดำเตะเข้าไปเตะเสียจับไหนกรรมการรีบแยกออกมาครับ
โอ้เอาละครับ อาบูขอความช่วยเหลือจากทีมงานเลยครับ โดนศอกเข้าไปอีกครั้งก็ต้องถอยเลยครับ ไล่เข้ามาทางด้านเหยี่ยวดำวางด้วยแข้งขวา นี่แหละครับความใจเย็นของทางด้านเหยี่ยวดำครับ
ค่อยๆ
เรื่อยๆมาเรียงๆครับแต่ว่าชัวร์ครับ
ค่อยๆเติมกันก็เหยี่ยวดำเดินหน้าลุกไล่ต่อครับแม่เดินแบบนี้เดินละเอียดครับอาบูยังโอ้โหลูกนี้แทงขวาเข้าไปถึงกระเป๋าปากครับอาบูโดนเข่าลูกนี้ครับ
นะครับนี่ครับสับแล้วก็เสียบครับ หลุดอ้าวไปเสียหลักเองครับทางด้านอาบู โอ้โหแรงในช่วงต้นน้ำครับ นี่แหละครับกระดูกประสบการณ์ครับมาเร่งเยอะในช่วงต้นเกมแต่พอยืดเยื้อไปเนี่ยมีปัญหา
เรียกว่าการแบ่งร่างกายแบ่งเรี่ยวแรงนี่ทำยังทำไม่ชัดเจนครับทางด้านอาบู เดี๋ยวดำเดินหน้าลงไล่ต่อครับซ้ายคอยค้ำเอาไว้ครับเตะขวาเข้าไปโอ้โหโดนน้ำสถานตะเทือนครับทางด้านอาบู
เอาละครับ เหยี่ยวดำเดินแบบชนิดที่ว่าไม่มีคำว่าถอยเกียร์ถอยหลังไม่ต้องใส่แล้วครับ แยกออกมาจากกรรมการน้องแวงเพชรราชภัฏ
ก็ยังเดินได้ต่อเนื่องครับทางด้านเหยี่ยวดำยังไม่มีความผ่อนเกมครับ เหยี่ยวดำเดินหน้าลุกไล่เข้าไป อาบูก็ได้แค่พยายามผลักออกแล้วหาจังหวะโต้ครับแต่จังหวะยังไม่ลงตัวตรงไหนตรงนี้ทางด้านอาบูครับ
อืมนี่ครับซ้ายจากเหยี่ยวดำเข็นเอามา จะเข็นแล้วคืนก็ติดลูกถีบของทางด้านเหยี่ยวดำครับนี่ครับ แล้วต่อยลำตัวสลับใบหน้าเลยครับเหยี่ยวดำ
จก
เนียนเหลือเกินครับวันนี้ครับ
จกละเอียดเขาเหยี่ยวดำซ้ายมาจากอาบูเหยี่ยวดำไม่สนใจครับเดินหน้าลุกไล่ต่อ ไหลจีนตอนอยู่หน้าบ้านตัวเองครับเหยี่ยวดำแทงโอ้โหแทงซ้ายเข้าไปโอ้โหอาบูนี่ค่อยๆลูดลงไปครับโดนเข่า
เอาละครับ อ่านี่ครับโดนเสียบอีกครั้ง โอ้โหวงในครับกระทุ้งแต่เพียงผู้เดียว พยายามจะผลักพยายามจะดันแล้วนะครับแต่ว่าเอาไม่ลงครับทางด้านอาบู ขวาจากเหยี่ยวดำและครบสามยกครับท่านผู้ชมครับ
Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for Red Corner Blue Corner no bonus Max มวยไทย Facebook Page
Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner, Yieowdam Chor Chatchai เอาละครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวเราพักกันสักประมาณ
I kinda like.